วันนี้เรามาอยู่กันใน map ตกปลาที่ชื่อว่า Fish ไม่รู้มันอ่านว่า Fish หรือเปล่า Merchant ที่ซื้อเบ็ดปะซื้อแบบของโอ้ย What the อะไรของมัน ฟิล์มไม่โหลด หลอดหลอดหลอดมันคือหลอด flimsy หลอด ทำไมมัน มีใบไม้ด้วย เป็นเหยื่อแล้วเหรอใบไม้เนี่ยปื้ว Amazing อุ้ยมันในโอสูเลย เนี่ยโอสุเนี่ย โอ้โห แม่งโอสุ แต่มันไม่ยากเท่าโอสุ อุ้ย โอ้โห กดผิดนิดเดียว นิดเดียว แล้วค้างด้วย เอา อย่าพลาด ได้ Amazing ละได้ Amazing ละ กดคลิกนะ กดคลิกเช็คเขย่า ยังไม่เจอเลย อุ้ย เจอแล้ว คือเราต้องแบบกดคลิกค้างเพื่อให้ไอ้หลอดเลยเพื่อให้ไอ้หลอดเนี่ยมันอยู่ตรงที่แบบจุดปลาเนี่ยไอ้ตรงจุดปลาตรงเนี้ย เออ ให้มันแบบเป็นสีขาวให้เต็มเต็มหลอดอะ please เออ ได้เลยเนี่ย Red snapper เย่4 กิโลกรัม4.7 กิโล แล้วเราก็จะเอาไปขายที่ไหน Merchant ปะเอามาแบบปลาเอามาขาย Merchant ผมขอขายปลาหน่อย ผมอยากจะขายปลานี่ เย่48 CS what the shop ล่ะ shop shop โอ้ ไม่น่าเลย แม่มีตังค์มะเนี่ย100โอเค ลองซื้อดู วางตรงไหนได้อะ ลงในน้ำเหรอ ใช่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  ลงน้ำลงน้ำได้ปะเนี่ย ลงน้ำได้ฮะ แต่แม่งจะหมดลม กล่องปู ถ้ามีปูมาอยู่ในนี้มันน่าจะ ให้เราเห็นอยู่แหละ กระดิ่ง เรียกปลาเหรอ Amazing มา เป็นเกมที่เล่นเพลินดีนะ กด เขย่า เขย่าสงบร่มรื่น เป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็ตา เห็นเขาฮิตกันไง เกมแบบนี้ กดคลิกค้างนะเพื่อให้หลอดมันสูงขึ้น กดปล่อยปล่อยปล่อยคลิกค้าง ปล่อยคลิกค้างเพื่อทำให้มันลดลง มุดดอก 0.3โอ้โห ดูปลาที่จับ ดูปลาที่จับได้ เป็นปลาที่ตัวใหญ่มาก 0.3 กิโลกรัม มี quest ไปซื้ออะไรอ่ะ ไปซื้อ ซื้อเบ็ดตกปลาอันใหม่ซึ่งซื้อแล้ว เย่ ซื้อแล้ว training rod training rod มา 0.3 กิโลได้กี่บาท มา เออ ขาย กี่บาท 30 เอ้ยทำไมหลอดมันยาวกว่าเดิมเนี่ย แสดงว่าเป็นปลาที่ easy แน่นอน อู้5 กิโล 7K ตกดีอีกไหมอ่ะ ตกดีอีกไหม อยากตก เห็นเขานิยมเล่นกัน อุ๊ยอุ๊ยค้าง เอ้าโหเกือบหลุดแล้ว เกือบหลุดแล้ว เกือบหลุดคำหยาบแล้ว 6 กิโล 6 กิโลได้เท่าไหร่ครับ มาขาย กี่บาทวะ 60ปิ้ว ไม่รู้แฮะว่ามีเป้าหมายอะไรจากเกมนี้ แต่ว่าก็มีอะ ไม่รู้ว่าเกมนี้มีเป้าหมายสำคัญอะไรก็คือจะตกปลา แต่ว่ามันอาจจะแบบเล่นเพลิน คลิปหน้าเป็นไร น่าจะอัดคลิปนี้ถึง EP 10ป่ะ ซึ่งเป็น 7 กิโลไหน โอ้โหปลาไหลเหรอ ไม่รู้ฮะ แต่ ไป perfect perfect อุตส่าห์ perfect ขอตัวดีๆ เออ ตรงนี้ตกดีไว้ไม่ใช่ตรงท่าเรือเมื่อกี้ อุ้ย เก็บได้แล้ว Sand dollar what the อ๋อ เป็นอะไรอะเหรียญ เป็นเหรียญ เออ what the driftwood กิ่งไม้ เราจะขายอันที่เราคิดว่าดีที่สุดก็คือกิ่งไม้โง่ๆนะ Driftwood อ่ะ กิ่งไม้โง่ๆ10เจ้กิ่งไม้โง่ๆเอ้ย เอ้ย ปลาดีแน่นอน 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 เห็นอย่างนี้ปลาดีแน่นอน ปลาดีแน่ เราจะไม่ปล่อย มันลดเร็วอย่างนี้ปลาดีแน่ ปลาดีแน่ แล้วก็หลอดเล็กด้วย ปลาดีแน่ ปลาดีแน่ จริงด้วย ปลาดี ปลาม่วง มันแบบ มันหาง่าย สีทอง กูไปแล้ว rare hunter ไปแล้ว มาแล้ว โอ้โห rare hunter เพียน อ้าว โลมา โลมา What the มา กี่บาท อู้200เดี๋ยวถ้าเก็บได้ตังค์ได้2,000เนี่ย เราจะไปซื้อเบ็ดใหม่กัน แล้วเราก็จะปิดคลิปนะ ขอเร่งความเร็วนะ เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนี้มานานๆจนคลิปเนี่ย แม่งลากงอกแน่ ปะข้ามเลยเรา โอเค หลังจากที่ตกมายาวนานแล้วก็ซื้อเบ็ดคาร์บอน เบ็ดคาร์บอนได้แล้ว <coughs> เบ็ดคาร์บอน มา เราจะมา test มาปลาตัวสุดท้ายของคลิปแล้ว คลิปนี้อะนะ โอ้ยแหลกแหลก โอ้ ทำไมมันสั่นๆแปลกๆวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่าจะของดีนะ โอ้โหไม่ได้ของดีแน่ ปลาบลีมปลาทอง โอ้โห ปลาครับ สำหรับคลิปนี้ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ map Fish ไม่รู้มันอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่านะ มันเป็น FISH แต่ว่าเป็น FICH ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆจบแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไอ้พวก